จังหวัดราชบุรีทบทวนสั่งโรงโม่หินใกล้วัดถ้ำยอดทองทำแผนบริหารเสนอสำนักงานอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่เขต 7จากกรณีที่ชาวบ้านวัดถ้ำยอดทองตำบลทุ่งหลวงอำเภอปากท่อนับร้อยรวมตัวกันคัดค้านคำขอประทานบัตรระเบิดหินบริเวณใกล้วัดถ้ำยอดทองหมู่ที่ 8 ตำบลทุ่งหลวงหลังหวั่นผลกระทบจะซ้ำรอยเมื่อปี 2548 ที่พระในวัดถ้ำยอดทองต้องใส่หมวกกันน็อกเวลาทำวัดและฉันเพลจนเป็นข่าวโด่งดังเหมือนในอดีตที่ผ่านมาล่าสุดจังหวัดราชบุรีได้เรียกประชุมคณะกรรมการแก้ไขปัญหาการคัดค้านคำขอประทานบัตรที่เกี่ยวข้องกับวัดถ้ำยอดทองโดยมีนายณรงค์คลองชนรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเป็นประธานได้ข้อสรุปว่าให้โรงโม่หินทั้ง3แห่งที่อยู่ใกล้กับวัดถ้ำยอดทองจัดทำแผนบริหารภาพรวมโดยร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งก็มีจังหวัดราชบุรีอุตสาหกรรมจังหวัดราชบุรีสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดราชบุรีและส่วนของท้องถิ่นเสนอไปยังสำนักงานอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่เขต 7 เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาการร้องเรียนต่างๆอีกหลังจากนั้นให้ส่งเรื่องกลับมาที่ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีพิจารณาต่อไป
พูดคำนี้มันก็แบบว่าเต้ากระทางออกคุณโยม คุณโยมทางวัดกูอยู่เฉยถ้ามันระเบิดมันปัญหาไม่เกิด
ครับ
ใช่ไหมถ้าระเบิดมันเกิดขึ้นมาทีนี้ว่าวัดเจ้าปัญหาไว้ได้อีน้อยเป็นตัวปัญหาของวัด แต่ว่าคุณโยมนี่พี่นา
ก็ เสียงระเบิดคงตอนเที่ยงคงไม่เป็นไรมั้งหลวงพ่อ
ไม่มีปัญหาเสียงระเบิดไม่กลัวคุณโยมเรื่องฝุ่นกับก้อนหินเนี่ยอันตรายมาก
3 ครั้งเดียว
จะไปเช็คปอดอยู่ด้วยอาตมามีก้อนเริ่มเลยในปอดด้วยไปเช็คเลยใช่ไหมจะไม่เช็ค
แล้วไข่รับผิดชอบ
นักวิชาการเหมือนกันนะถ้าพูดไม่ได้นี่ให้ระเบิดแล้วคุณโยมไปนอนอยู่วัดจะได้รู้ว่าฝุ่นมันมาอย่างไง
ใช่มันทำไมมัน